ภาวะ Long COVID นะคะก็คือผลจากการหายของโควิดแล้ว ภาวะโควิดนี่กระตุ้นภูมิแพ้มามากขึ้น เพราะฉะนั้นในคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่บางทีหลังจากหายโควิดก็จะมีอาการภูมิแพ้กำเริบ ซึ่งมันอาจจะแยกยากว่าอาการนี้เป็นจากภูมิแพ้หรือว่า Long COVID ทีนี้เราอาจจะแยกได้ยังไงนะคะ ก็คือจริงๆหลังจากหายจากโควิดเนี่ยในคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่บางทีอาจจะกำเริบได้ง่ายเราอาจจะต้องสังเกตตัวเองนะคะ ถ้ามีอาการภูมิแพ้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการระบบเดียวเช่นมีจามน้ำมูกคัดจมูกอย่างนี้เนี่ยก็จะเหมือนจมูกอักเสบภูมิแพ้แล้วลองกินยาไปก่อนกินยาแก้แพ้หรืออาจจะยาพ่นก็ได้นะคะ ถ้าใช้ยาไปแล้ว2อาทิตย์ดีขึ้น อาการเนี้ยน่าเป็นจากภูมิแพ้กำเริบซึ่งโควิดทำให้ภูมิแพ้กำเริบได้ แต่ถ้าเป็นจาก Long COVID นะคะมันจะไม่ใช่เฉพาะอาการทางเดินหายใจอย่างเดียวมันจะมีกินข้าวไม่ได้ปวดหัวอาเจียนเมื่อยตัวนอนไม่หลับคือมาทุกระบบของร่างกายปวดเมื่อยตามตัว ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยมันจะค่อยๆลดไปเอง ใช้ยาแก้แพ้จะไม่ช่วย มันจะไม่หายด้วยยาแก้แพ้ แต่มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสงสัยก็ลองใช้ยาก่อนก็ได้ค่ะถ้ามีอาการจามน้ำมูกคันคัดจมูกก็กินยาแก้แพ้ไปเลยได้ ถ้าเกิดเป็นจากภูมิแพ้มันก็จะดีขึ้นค่ะ หลักการนะคะก็คือ 1 ถ้าไม่ติดก็ต้องป้องกันไม่ให้ติด เพราะถ้าติดแล้วมันจะยาวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้ติดในคนเป็นภูมิแพ้ 1 ใช้ยาภูมิแพ้สม่ำเสมออย่างเช่นเป็นหอบหืดเนี่ยชัดเจนเลยมีการศึกษาว่าในคนที่เป็นหอบหืดถ้าพ่นยาป้องกันหอบพ่นยาควบคุมอาการทุกวันเนี่ยเวลาเป็นโควิดหอบหืดก็จะไม่กำเริบและอาการที่เป็นก็จะเป็นน้อยลง อย่างคนที่เป็นแพ้อากาศค่ะจมูกอักเสบภูมิแพ้มีการศึกษาว่าในคนที่เป็นแพ้อากาศถ้าพ่นจมูกต่อเนื่องทุกวันก็จะลดการติดเชื้อโควิดแล้วก็ถ้าเป็นโควิดอาการก็จะไม่มากขึ้นเพราะฉะนั้นในคนเป็นภูมิแพ้หลักการคือใช้ยาต่อเนื่องสม่ำเสมอ ถ้าช่วงที่มีเชื้อไวรัสโควิด-19 ระบาดเนี่ยเราควรจะใช้ยาต่อเนื่องทุกวันไม่ควรจะลดหรือหยุดยาเอง แต่ถ้าเราเป็นแล้วนะคะเราก็อาจจะสังเกตอาการตอนเป็น ถ้าเราใช้ยาสม่ำเสมอส่วนใหญ่อาการจะไม่มาก เพราะส่วนใหญ่คนเราจะรับวัคซีนกันหมดแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องใช้ยาอะไรเพิ่มเติมก็ได้ แต่หลังจากหายโควิดบางคนอาจจะกำเริบได้ อย่างเช่นที่หมอเจอบ่อยๆช่วงนี้คือคนเป็นลมพิษพอหลังจากหายโควิดปุ๊บผื่นลมพิษกำเริบอันนี้เป็นได้ธรรมชาติแล้วก็ปรับเพิ่มยาไป อย่างเช่นเพิ่มยากินแก้แพ้ไปสักพักมันจะน้อยลงได้ค่ะเพราะผลจากโควิดมันจะเป็นแค่ชั่วคราว